อยู่เฮียนแล้ว
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกเราคณะกิ้วช่วงเย็นนะครับผมอาจจะมีเสียงดังรบกวนสักหน่อยเนื่องจาก
มันบ่เข้าใจ
กำลังทำบ้านนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เป็นรังไหมนะครับผมที่เราเก็บนะครับทุกท่านออกจากจอนะครับผมหนึ่งจอ
ว่าเฮ็ดบ่เป็นอยากให้ตอบบ่เป็นคน แต่สิว่างสั่น
กำลังจะคัดพันธุ์นะครับผม
เห็นว่าขีดสิบ่เป็นสิ
รังแก่นแก่นทุกท่านก็คือมันก็แก่นสมพันธุ์ไหมพื้นบ้านแล้วก็
บ่เอาแต่ว่าบ่เอา โอ้ย
ในฤดูกาลของฤดูฝนเนาะยิ่งถ้าเป็น
เอ้ยคิดยาก
ฤดูอื่นนี่จะแก่นกว่านี้อีกนะครับผม
กินว่าจะลูกขายกินละ80,000กินละ6,000
ทีนี้อันนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านหูคำดั้งเดิมของท่านก็นอนใหญ่ลุกได้2 วันแล้ว เป็นหมูกันแล้วนะครับผม2 วันอีก3 วันก็จะสุกนะครับผมรุ่นนี้มีไม่เยอะเรากำลังทำการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ได้7กระด้งนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม แม่ยังเพิ่งมานะครับผมมาพร้อมกัน นะครับอันนี้เป็นพันธุ์นางตั้งนะครับผม
มันพอปลาเอาไซมอนเมื่อคืนนี้
นางตั้งนี่เป็นนอนใหญ่ลุกวันหนึ่งว่าเข้าวันสองนะครับทุกท่านแม่เอาไว้ห่างดี
โอ้ ท่านก็ข้อมือหอดมือแดงจังสิครบเต็มมือ
<laughs> วันหนึ่งนะครับผม
ไปกินบ้าน
นะครับทุกท่าน
หนึ่งมือแรงสองมือเช้า
เพิ่งกินมอนนะครับผม
พวกไปกินบ้านสามค่ะ
อาจจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กบ้างพอดีกระด้งเรามันหมดนะครับผมกระด้งจำกัดนะครับผม
ไปกินบ้านเลยสามขาบหนึ่ง
นะครับ
นั่นเราหูยังหรอก
แม่ได้จากด้งแล้วนี่2 4
มาเบิ่งแม่นเบิดบัดนี้
6 8 10
เขามันใจนี่จะเป็นงง
2แม่ขยายได้13 ด้งแล้ว
เขาว่ากินว่ากินแต่ยังถูกไม่ลูกเขาเอาอยู่
13 ด้งแล้วพอเวลาโตน่าจะได้เพิ่มเป็น20นะครับผมเนี่ยเพราะว่า
หมูเอิญมาถ่ายรูปเขาบ่เอา
เดี๋ยวรอรุ่น7กระด้งนี้สุกออกหมดก่อนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ทับทิมสยามนะท่านนอนกำลังจะนอน2นะครับผม
บ่แม่นน้อยรอขึ้นมันก็
งามเหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านอีก10 แผ่น
จำไกลไกลบอกไกลมันบ่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ผสม
เบิดทุกคน
ที่แม่เก็บไว้เราเก็บไว้ให้แม่ด้วยนะครับ
ในใจบ่อยากไปหรอก
<laughs> มันเป็นไอ้
พ่อละ
บ่แล้วค่ะมึงเจ้าถ่ายรูปเขามาว่าถ่ายรูปถ่ายรูปเรายังไปงานแม่หาเอา
ไม้ฝากนะครับผม
จำซากาแฟที่ เขาบอกให้หนึ่งส่งนะ
เด็ก อ๋อเด็กนั่น
เอามายัดใส่ถุงเสียง สองซองสามซอง
กันนะ
ดูนอนม่วนจัง ยายบวชกับที่แปดดีดีว่ากินกับเอากับเอาวันยายให้มาบอกก็สมัยหมายว่ามันมีแล้วของที่คนกิน
แม่อีกสัก 2-3 วันจะมาหาใหม่เด้อ แม่เอาด้งนี้เด้อไว้ทำพันธุ์นี่
มันเรียกอะไรเขาบอก อ๋อ
บ่เอาดงนี้ไปเลือกเฮ็ดพันธุ์ของเฮาซะดอก มันเฮ็ดฮังมื้อที่สองอันนี้ พวกนี้เฮ็ดก่อนนี่
แม่
ตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ด
อันนี้มื้อสุดท้าย
ครับ อันนี้นี่
บ่แม่นสุดท้ายอยู่นี่ สุดท้ายอยู่นี่
ตัวนี้ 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 ตัวนี้นี่ เออ อันนี้จะคัดไปทำพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันเนาะ เรามาดูพันธุ์นี้กันนะครับทุกท่าน น่ารักมากแล้วก็กินเยอะ <laughs> นะครับผม